เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันจันทร์และวันพุธกลางคืนนะคะ ได้รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาว งวดวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันไป ขอแสดงความยินดีนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 มีเลขมงคลดังนี้ 54726 สำหรับสื่อนำโชคเลขนำโชคและการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้กิจการงานที่คุณได้รับมอบหมายกำลังประสบความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา หรือถ้ามีปัญหาอะไรสามารถปรึกษาผู้รู้ เสริมดวงในการให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ถวายค่าน้ำค่าไฟวัดร่วมสร้างห้องน้ำ สร้างที่เก็บน้ำ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ 4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานก็เป็นสื่อนะคะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 41596 สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้กิจการงานต่างๆที่คุณได้รับมอบหมาย รู้สึกว่ามันสะดุดหรือติดขัด ดังนั้นนะคะ ให้คุณปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้รู้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อมาใช้ประกอบในงานนะคะสำหรับในด้านของการเสริมดวงให้ทำบุญเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะหรือทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพเป็นการเสริมดวง เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ 12598 สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะกิจการงานที่คุณทำอยู่นะคะถ้าหากคุณรู้สึกมันฝืดเคืองนะคะหรือไปอย่างเชื่องช้าหรือมีปัญหาสะดุดหรือติดขัดนะคะให้คุณเสริมดวงโดยการทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อนะคะ4ตัวท้ายบัตรประชาชนของคุณก็เป็นสื่อนะคะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 18952สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะช่วงนี้จังหวะดีจังหวะเหมาะนะคะดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะมีโอกาสได้รับโชคก้อนใหญ่หรือได้รับมอบหมายงานชิ้นสำคัญสำคัญงานใหญ่ๆนะการค้าการขายก็ค้าขายดีมีกำไรในช่วงนี้นะคะเสริมดวงในการให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน 01982 สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องมีการปรับแผนงาน หรือปรับโครงสร้างในเรื่องของธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่ หาจุดบกพร่องนะคะหรือศึกษาเพิ่มเติมในการที่จะนำความรู้มาใช้ประกอบกับธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลสงฆ์ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อนะคะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 10289สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ การตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะ เวลามีปัญหาอะไรอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสิน ให้หาเหตุผล หาข้อมูลในด้านของการตัดสินใจในการแก้ปัญหาสำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะ คนวันพฤหัสให้ทำบุญกับคนพิการ คนตาบอด หรือร่วมสร้างถนนหนทาง เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่นั่งประจำก็เป็นสื่อนะคะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพฤหัส 15728สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้เป็นจังหวะดีที่มีโอกาสได้จับธุรกิจใหม่ การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือมีการปรับวุฒิปรับขั้นปรับเงินเดือนสำหรับในด้านของการเสริมดวงของคนวันศุกร์นะคะ ให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็ก หรือทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแค เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ 19247สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ หากคุณกำลังประสบปัญหาในเรื่องของงานนะคะ มีความสับสน มีความวุ่นวาย หรือกำลังเกิดปัญหากับงานที่คุณทำอยู่ ให้คุณตั้งสติแล้วค่อยๆแก้ไขปัญหา หรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในงานที่คุณทำสำหรับในด้านของการเสริมดวง ให้ทำบุญกับหมามูลนิธิน้องหมาน้องแมว หรือทำบุญกับนักบวชก็ได้นะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์ 12569สำหรับในด้านของการเสี่ยงโชค หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านนะคะ พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด และเลขเด่นประจำวันนะคะสำหรับท่านที่ชอบดูดวง ชอบการเสี่ยงโชค หรือชอบในเรื่องของตัวเลข หมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคล สีมงคล คำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ขอให้ปังๆ เฮงๆ รวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ